สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกันมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วนี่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 
เอ้ยพี่ตัว นะคุณใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น
นี่นี่นี่ระเบิดระเบิดรัวระเบิดรัว
โอ้ ย จะพูดบ้าข้างจะพูดบ้าข้างใจเย็นพ่อหนุ่ม
แชงคูดกินผลระเบิดนี่
โอ้ยจะพูด1 ต่อ 3ว่ะ
นี่ไงระเบิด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 อ้าวแกคือโจรสลัดสินะแกคือโจรสลัดสินะ
บุย ฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้ ข้ามอนดุด และฉันคือนักลูกเรือของผมแดงแหละ
ตายซะนี่หอกน้ำแข็งไอซอสนี่
เฮีย มาดิอากูตายอ่ะ
นี่ สายฟ้า
มาใส่ฟ้าแหละ
นี่ไง
ครับ Official.
โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ผมแซมมี่ไซโคนกันอีกแล้วนะครับก็คลิปวิดีโอในวันนี้ครับเราจะไปแกล้งคุณเคียวยะหรือว่าช่วยแกล้งหรือว่าช่วยทั้งช่วยทั้งแกล้งแล้วกันนะครับก็วันนี้จะมาทำความดีแล้วก็ทำความเร็วนะฮะในเวลาเดียวกันนะครับก็วันนี้เราจะไปเป็นฟิล์มเรดหรือว่าแชงคูชฟิล์มเรดนั่นเองนะครับทุกคนน่าจะเคยดูกันเนี่ยนะใครที่ไม่เคยดูก็ลองไปหาดูกันได้นะครับฟิล์มเรดนะบอกเลยว่าเป็นเรื่องบอกเป็นการ์ตูนในเรื่องวันพีซแล้วกันนะครับวันนี้เราจะเป็นแชงคูชผมแดงสุดโหดนะครับแต่ว่าเป็นแชงคูชผมแดงที่มีพลังผลปีศาจนะครับแต่ว่าในการ์ตูนเนี่ยมันจะไม่มีพลังผลปีศาจใช่ไหมทุกคนแต่ว่าในเรื่องวันนี้ที่ผมจะมาแกล้งเนี่ยผมจะกินผลปีศาจทั้งหมดในเรื่องวันพีซนะเพื่อจะไปแกล้งคุณเคียวยะกันจะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดไลค์ด้วยติดตามด้วยไปดูกันเลย let's go ทุกคนครับโอ้โหเสียงในเกมดังมากทุกคนครับตอนนี้เหมือนเคียวยะเขากำลังจะเล่นไก่อยู่นะทุกคนครับผมขออนุญาตกินผลปีศาจเป็นผลโกมูโกมูนะเป็นผลของลูฟี่นะทุกคนงงดิว่าแชงคูดกินทำไมนะครับเราจะมาแกล้งคุณเคียวยะไงทุกคนเดี๋ยวผมก็จะแบบว่าเดินไปตีเคียวยะเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเคียวยะก็จะงงนะครับว่าเฮ้ยแชงคูดนี่ว่ามีผลยางยืดได้ไงอะไรเงี้ยทุกคนเดี๋ยวเคียวยะจะงงนะเริ่มกันเลยดีกว่า
แกมากับฉันแกชื่ออะไรดีแกชื่ออะไรดีชื่อบวยแล้วกันแกชื่อบวย
ไก่ เขาเล่นไก่อยู่ทุกคนครับอันนี้คือพลังของผลลูฟี่นะทุกคนหรือผลปีศาจยางยืดนะโกมูโกมูเอง
บวยไป เดี๋ยวฉันจะพาแกไปท่องโลกแต่ว่าก่อนอื่นเราจะไปปล้นหมู่บ้านกันก่อน
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้นะทุกคนครับมันจะเป็นยังไงที่ทุกคนดูนะนี่อันนี้คือผมแบบว่าตอนแบบว่าลูฟี่พองตัวทุกคนครับ
ไอ้เนี่ยบวย ขนมปังโอ้โหขนมปังแต่ที่เตรียมเล็ก
ลูฟี่พองตัวเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาใกล้ๆคุณเคียแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะวิ่งไปต่อเลย
บวยไป เราอุ้ยคุณมาที่ผมทำไมครับเนี่ยเอ้าบวยอย่างการฉันเลือกนายนี่แหละเจอโปรโมทเทเตอร์กู
นี่ ยางยืดยางยืด มัดยางยืด มัด ยางยืด
บัตรยางยืดเฮ้ยบัตรยืดอ่ะเฮ้ย
มัด ยางยืด เ
บวยอ่ะอย่าทำอะไรบวย
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยเอา
พองตัว
อุ้ย
บอลลูนลูฟี่
แข็งแกร่งอุ้ยโอ้โหนี่
บอลลูนยางยืดมาดินี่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 
ดิ แกเป็นใครกันแน่เนี่ยมาทำอะไรฉันทำไมฮะ
เอ้ย
อุ้ยใจเย็นพนมเลย
แกเป็นใครแกเป็นใครนี่แกเป็นใคร
เป็นใครฉันต้องถามแกแกมันคงมาตีฉันก่อน
ฉั
แกต้องตอบฉันมา
นเดี๋ยวนะฉันคือผมแดงแชงคูด
แกเป็นใคร ฉันคือผมแดงแชงคูดเอ้ยเดี๋ยวแชงคูดเหรออุ้ยผมชอบมาก
แชงคูดไง ใช่แล้วฉันมาจากฟิล์มเลสไง เฮ้ยชอบเหรอ
ซีอ่ะแชงคูดเหรอใช่แบบอุ้ยอย่าเข้าใกล้มากขนาดนั้นอย่าแชงคูดที่แบบที่นี่ปะที่คุณมีผลปีศาจปะ
ใช่ครับ ไม่มีเว้ยไม่มีเฟ้ยเอาตามเรื่องมันไม่มีนะทุกคน
ใช่ปะ ไม่มีเฟิร์สเมื่อกี้คุณใช้สกิลผลปีศาจได้ไงวะ
อ๋ อ
ตัวปลอมมะเนี่ย
ไม่บอก
เฮ้ยไม่บอกเฮ้ยผมไปดูวันพีซมาฟิล์มบูอ่ะคุณเป็นยังไง
ฉันกำลัง หาลูกเรือ ฉันกำลังหาลูกเรือ สนใจเปล่าสนใจเปล่า
ฉันกำลังหาลูกเรือสนใจเปล่าเฮ้ยลูกเรือผมแดงเหรอพี่ผมเป็นอะไรช่วยผมได้มีผลปีศาจผมกินหรือเปล่าแค่นี้ดีกว่าผมอยากจะแบบมีพลังอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เป็น ลิงเป็นลิง เป็นลิง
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 อะไรลิงอะไรโอ้โหผมแข็งแกร่งขนาดนี้
ผลอ้าว
โอ้พี่เป็นครับเป็นลิงก็ได้ครับ
คนจีนเหรอคนจีนเหรอนี่บาสุก้ายางยืด ยางยืด
เดี๋ยวพี่เอง
เป็นลูกเรือเป็นลูกน้องฉันนะเป็นลูกน้องนี่เป็นลูกน้องฉันนะโอเคป่ะโอเคป่ะ
นี่ผมเป็นไงครับพี่แล้ว ไงแต่ว่าไอ้บ๊วยผมอยู่ไหนวะ เป็นลูกน้องชนะได้เลยผมจะเป็นลูกน้องคุณเองแกโคตร
โอเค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 ครับทุกคนครับเดี๋ยวเรา
มีอะไรเรียกผมได้เสมอ
ได้ เดี๋ยวผมหาเคครับหาทำเดี๋ยวทุกคนครับ
ว่าแต่เรากำลังจะไปไหนกัน
หาแผนดีๆเลย
จะสร้างบ้านหรือขโมยบ้าน
โอเคโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมให้เคียวยะเขาสร้างบ้านนะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะเสกลูกน้องปีศาจทุกคนครับนี่
NPC เป็นบ้านตัวเองดีวะ เอาไงดี สร้างมันจะยิ่งกว่าแต่ก็อยากได้บ้านอยากได้บ้าน
ผมจะเสกปีศาจมานะแล้วผมก็จะกินผลระเบิดช่วยชีวิตของเคียวยะนะครับแล้วก็มาดูกันว่าเคียวยะเนี่ยเขาจะเห็นผมเป็นคนดีหรือเปล่าตอนนี้เขายังไม่มั่นใจผมว่าผมเป็นคนดีหรือเปล่านะทุกคนครับเขาระแวงอยู่ว่าเป็นตัวปลอมหรือเปล่าไงเดี๋ยวผมจะมาช่วยนะนี่
สร้างแล้ว เอาบ้านไหนดีวะ คิดออกละ นี่แบบ
มันคือผีมันคือผีโอเคเดี๋ยวขอเสกเยอะก่อนแล้วกันนะฮะ
คนฟัง
Later.
เดี๋ยวครับกินผลปีศาจเลยกัน
เฮ้ยนี่มันปีศาจแชคคูดไอ้แชคคูดหัวแดงตัวปลอมแกอยู่ไหนวะไอ้แชคคูด
เฮ้ยทุกคนครับปีศาจมาทุกคนครับขอเสก
ไอ้หัวแดง มันเป็นตัวปลอมจริงวะหรือเป็นตัวจริงวะไอ้แชคคูดช่วยด้วย
ผลปีศาจก่อนละกันนะทุกคนครับนี่ มาแล้วทุกคนผลปีศาจนะผลระเบิดระเบิดนะทุกคนเป็นผลระเบิดนะฮะมาแล้ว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 
แชคคูด แกต้องช่วยฉันจะรอดูว่าแกคือตัวจริงหรือเปล่า
มาแล้ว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 ไหนไหนไหน
มาแล้ว เราจากการไอ้พวกนี้
ได้นี่แน่
มัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่แน่มาดินี่
เนี่ยพูดว่าน่าจะ
นี่ นี่ตายหนึ่งตายหนึ่งเอ้ยแต่ผมต้องกินหมดศูนย์ต้องกินหมดศูนย์ต้องกินหมดศูนย์ด้วยนี่นี่แน่
ไม่ใช้ดาบแต่ใช้มืออย่างนั้นเหรอ รายการ
นี่แน่
อุ้ย
นี่แน่
อุ้ยยังไงพุทธ
นี่แน่มาดิมาดินี่
อุ้ย อุ้ยอุ้ยต่อยบ้านพังหมดเลยไอ้พ่อหนุ่ม
นี่ นี่ นี่อ่ะแชงคูสมัยนี้เขาใช้มือเว้ยเขาไม่ใช่เราใช้ดงใช้ดาบใช้ดาบทำไมนี่นี่ผลระเบิดระเบิดนี่ทุกคนครับผลระเบิด
นี่ไอ้หมอนี่คือตัวจริงวะ ยิงปืนเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
นี่ไงนี่ไง
โคตรเจ๋งอะโคตรเจ๋งไปดูใกล้ๆด้วย
นี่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 ครับทุกคนแชงคูระเบิดแช
เฮ้ยไอ้พูดช่วยมันตีฉันมันเล็งฉัน
งคู ไปเลยดิฉันมาช่วยแป๊บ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ ฉัน คือนี่นะเว้ยลูกเรือของแชงคูดหัวแดงตัวปลอมมาดิ
เดี๋ยว นี่ นี่นี่ไงอุ้ยต่อยหมัดแชงคูโคตรแรงเลยทุกคนครับเป็นพลังของแชงคูหัวแดงนะนี่
มาดิ มาดิมาดิ แกคิดว่าแกเก่าเก่งชื่อเหรอ
ผลระเบิดผลระเบิดนี่ไงนี่ไงผลระเบิดนี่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 มาแล้วไหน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 มาช่วยแล้ว
บล็อกบล็อกบล็อกวางไม้ มาดิ เอา เจ็บเจ็บเจ็บ
นี่ไง
มาดิมาดิมาดิ
แชงคูระเบิดแชงคูระเบิดแชงคูฆ่าหนึ่งแชงคูทั้งหมด
อ่ะ แชงคู ดแอม
ไหนไหนนี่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 มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วนี่
เอ้ยพี่ตัวแชงคูดใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ย
นี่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  นี่นี่นี่ระเบิดระเบิดรัวระเบิดรัว
จะพูดบ้าข้างจะพูดบ้าข้างใจเย็นพ่อหนุ่ม
แชงคูกินผลระเบิดนี่
โอ้ยแชงคูด1 ต่อ 3ว่ะ
นี่ไงระเบิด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 
บุ้ย โอ้
ระเบิดระเบิดตายตายตายหมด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 ไหนเหลือไหนเอกมาแชงคูมาช่วยแล้วสุดที่รัก
ตายหมดเลย ไม่หมด
สุดที่รักมีเฮ้ยแกล้งจีบเขียะเดี๋ยวทุกคนน่าสนุกเหมือนกันด้วย
ดูว่าน่าจะเป็นแชงคูดตัวจริงนะ
นะเช็ค นี่
ฉันเชื่อใจนายแล้วหลังจากนี้ฉันจะ
นี่ มันระเบิดนี่อ่ะต่อยแล้วเป็นระเบิดต่อยระเบิดนี่นี่
ยอมตามตามนายทุกอย่าง และเมื่อฉันเป็นลูกเรือเฮ้ยผิดตัว
อ๋อโดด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 
ฉันเป็นคนฉันไง
หมดแล้ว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 
ตายเนี่ย ว่าไง กัปตันผมจะพร้อมช่วยกัปตันเอง
เชื่ อใจฉันยังนี่เขียนกันเชื่อใจฉันยังนี่เชื่อใจฉันยัง
เชื่อละ เชื่อใจฉันยังเชื่อแล้วเชื่อแล้วผมจะเชื่อใจกับตันละ
คิมิโนโตเมโกเรโนกาชินะบักโต
อย่านะฉันคูดอย่าตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปหาอาหารมาให้
โอเคครับโอเคฉันเข้ากัปตันไปหาอาหารให้
นี่ไง มาแล้ว
โอ้ยนี่มันกัปตันนี่ยอมทำเพื่อลูกเรือขนาดนี้เชียร์ จริงๆผมว่าเป็นขนมปังนะ จริงนะ โอ้
แค่คุณบินได้ทุกคนครับไปแล้ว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 
ย
เอาละทุกคนครับตอนนี้ผมมาไกลๆนะตอนนี้หมอแชงคุยเขาจะไม่ปกป้องเคียวยะนะครับผมจะแกล้งเป็นคิซารุทุกคนครับนี่ผมจะเป็นคิซารุนะทุกคนครับค่อนข้างจะเป็นตัวโกงก็ได้นะเป็นผลแสงของในเรื่องวันพีซตัวอะไรโคตรเก่งนะแล้วผมจะไปทำลายหมู่บ้านนะด้วยการจะเป็นคิซารุได้แล้วบอกเคียวยะว่าแบบเฮ้ยนี่แกเป็นโจรสลัดอย่างนั้นเหรอคิซารุเขาเป็นทหารเรือไงต้องจัดการพวกโจรสลัดหมดเลยนะถ้าได้เดี๋ยวเราจะเป็นคิซารุเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง let's go ฮ่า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 มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ลาลาลา เฮ้ยขับอะไรวะใครขับไป
เฮ้ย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 
ซา
ข้าคือ
รุ เดี๋ยว
ทหารเรือข้าคือทหารเรือ
ชื่อมันเป็นอย่าง ข้าคือทหารเรือเอา
นี่ทุกคนครับนี่โชว์นี่ไง
อุ้ย
นี่ไง
ครับสวัสดีครับคุณทหารเรือว่าไงครับ
นี่ไง
มีอะไรช่วยครับ
ฮ่าฮ่าหวัดดีไงแก
ครับสวัสดีครับว่าไงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้จัก ผมแดงไหม
ว่าไงครับมีอะไรช่วยครับ
มันมาแถวนี้ไหมนี่แถวนี้ไหมนี่
แกรู้จักผมแดงไหมผมไม่รู้จักครับผมรู้จักแต่ผม
มันมาแถวนี้ไหมฮะ
ขอโทษครับผมลืม
ใช่เหรอใช่เหรอ
มาแถวนี้ไหม
นี่แกกวนฉันเหรอ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้จักครับไม่รู้จัก
ฮะ นี่แกกวนฉันเหรอฮะนี่ไง
กลัวท่านหรอโอ๊ยโอ้เจ็บปากไปครับไม่ได้กลัวครับโอ้
นี่ไงตาบอดตาบอดนี่พลังแฟด ไปทีนึงแฟดรัวนี่
ย โอ้ยพอครับยอมครับยอมครับยอมครับโอ้ยเจ็บปากเจ็บปากกูหลับตาสู้เลยมาดิ
ฮะ มันอยู่ไหน
นะครับ
มันอยู่ไหน
มาอยู่ไหนอ๋อผมไม่รู้ครับผมรู้ผมไม่รู้จักคนชื่อผมแดงเลยครับ
ถ้าแกไม่บอกคนในหมู่บ้านตายนี่ตายตายตาย
ถ้าแกบอกคนในวัน ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับคนหมู่บ้านเขามีชีวิตจิตใจนะครับอย่าเลยครับอย่าทำอะไรเขาเลยครับ
ดูนี่ นี่ทุกคนครับ skill 2เดี๋ยวหาคนในบ้านก่อนเดี๋ยวคนหาคน
อย่านะครับ
นี่ทุกคนครับ skill 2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 นี่ไงตายหนึ่ง
ถึงฉันจะต้องสู้ ต้องสู้
skill 2นี่ไง
ได้จะสู้เพื่อคนในหมู่บ้าน
นี่พลังสายฟ้าอะไร
อ่ะอย่าคนในบ้านอ่ะตีไม่เข้า
เอ้า ตีไม่เข้านะตีไม่เข้านะ
ตาบอด
ฮะตายซะเถอะนี่แน่ ทุกครับ skill 2 ทุกคนเห็น
อ้าวเราก็ตายเรียบร้อยแล้วจบละหนังเรื่องนี้จบละ
skill 2ซ้ายบนทุกคนเห็นปะมันโกงมากทุกคนครับมันเป็นหมัดไฟเห็นปะเนี่ยทุกคนดูมือผมกับพี่เห็นปะนี่ถ้าเป็นแสงนี้มันโกงมากมันต่อยเฉียวตายทุกคนดูนะนี่ดูนะ1
กูแบบ เป็นแค่ตัวประกอบ
2 3นี่ไงดูดิมันเป็นแสงเอฟเฟกต์โคตรแรงอะทุกคนดูเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเดี๋ยวเคยะเขาจะฟ้องผมยังไงนะเดี๋ยวผมจะไปแปลงเป็นแชงคูดก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย เอาล่ะทุกคนผมกลับมาแล้ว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 ทำอะไรอยู่
เฮ้ยกลับมาแล้วเหรอแชง
เฮ้ยกลับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฉันจะฟ้องด้วยเมื่อกี้คือแบบ
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
มันทำลายบ้านฉันน่ะแล้วแบบ
มีอะไรมีอะไร
มันมี ไอ้ทหารเรือมันมาทำลายบ้านจะฆ่าคนในหมู่บ้านหมดเลยอ่ะแชง
ใค ร ชื่ออะไรชื่ออะไรมันชื่ออะไรมันชื่ออะไร
ตอนนั้นน่ะจะต้องเป็นชื่อคิซาคิซาจ้ะคิซาคิซาอะไรวะคิซา
อ๋อ ผลแสงใช่ไหมผลแสงใช่ไหม
ลูเนี่ย
มันตามหาฉันอยู่
คนแต่งใช่ไหมเออใช่แชงมันมาทำลายแบบคนในหมู่บ้านแล้วมันก็แบบทำลายบ้านฉันด้วย
นี่ ไอ้ขี้ฟ้องว่ะขี้ฟ้องว่ะทุกคนขี้ฟ้องว่ะนี่
เดี๋ยวฉันจะฟ้องนายเลยน่ะ
มีอะไรให้มีอะไรให้นี่เอานี่ไปนี่ไปนี่
นะใช่ มีอะไรเฮ้ยนี่อะไรอ่ะนี่มัน
ชุดเกราะชุดเกราะชุดเกราะ
ชุดเกาะดีกว่า
ใส่ไว้ใส่ไว้
โอเคฉันพร้อมที่จะสู้แล้วจะแจ้งไป
ป้องกันอันตรายดิป้องกันอันตรายนี่แล้วก็นี่เนี่ยนี่อาหารอาหารอาหารนี่อาหารอาหาร
ฉันจะล้างแค้นให้คนหนึ่งบ้าน ต้องการอันตรายโอ้โหอาหารแต่ไปแชงฉันพร้อมแล้ว
อาหารอาหาร นี่ มีความสุขไหมมีความสุขไหมนี่อาหารด้วย
ฉันพร้อมจะไปเป็น คู่ต่อสู้ของมันละ
นี่มีความสุขไหมมีความสุขไหม
มีความสุขสุดๆเลยแชงฉันพร้อมจะสู้มันละนี่กูเบอร์เกอร์เหมือนกัน
โอเคโอเคโอเค งั้นเดี๋ยวมา
แต่พร้อมไหม
ไปหาลูกเรือเพิ่มไปหาลูกเรือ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 ผมต้องแปลง
โอเคได้ ฉันจะเตรียมตัวรอไอ้คิสดูดแกโดนฉันแน่
<laughs> เดี๋ยวผมต้องไปแปลงร่างเป็นตัวอื่นมาแกล้งอีกทุกคนครับสนุกดีว่ะเดี๋ยวฟ้องอีกเดี๋ยวฟ้องอีก เอาล่ะทุกคนครับต่อไปนะผมจะทำการเอาแชงคูดออกมาแล้วทุกคนครับต่อไปเราจะแกล้งเคียวยะด้วยการที่ผมจะเป็น ROK นะฮะหรือว่าผลน้ำแข็งน้ำแข็งนี่นะครับทุกคนครับผลเขาเรียกนะผลฮิเอฮิเอะปะน่าใช่นะครับเป็นผลน้ำแข็งน้ำแข็งนี่นะครับเป็นผลน้ำแข็งเนาะดูว่าเคียวยะเขาจะมีความรู้สึกไงนะเพราะว่าผมจะใช้ skin หรือว่าชุดเก่าที่มันเป็นทหารเรือแล้วกันนะตอนนี้ทหารเรือมา2คนเลยเพื่อตามหาแชงคูดแต่เคียวยะเขาโดนแบบว่าตายแทนแชงคูดนะเพราะว่าแชงคูดมาแบบไม่มาสักทีนะฮะเลยมีแต่แบบทหารเรือมาจะเป็นยังไงไปดูกัน let's go
Later.
แชงไปนานยังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่ดิมานี่ดิ
ว่า ฉันสร้างบ้านเสร็จแล้วถึงมันจะเป็นบ้านดินน้อยๆเฮ้ย
คนในหหมู่บ้านอ่ะนี่
เฮ้ยอะไรวะใครเรียกกู
เรียกก่อนนี่ครับทุกคนครับเฮ้ยไม่ได้เด้ไม่ได้เด้
เอาใช่ฮะ โอ้
ไม่ได้เด้
ว่าไงว่าไงไอ
เห็นผมแดง
RO คิกิเหรอ
แชงเห็นผมแดงแชงคุณไหมนี่ฮะไหมฮะ
ว่าไง มีอะไร
ฮะนี่เฮ้ยเดินมาแข่งเรื่องเขาเท่อะ
เห็นผมแดงแชงคูดไหมถ้าหมายว่ามีคนถามหาแชงคูดเห็นรู้จักใครแกมึงมาถามถึงเขาทำไม
ฉันตา มหามันอยู่ เฮ้ยดมก่อนดมก่อนเฮ้ย
ฉันตามหามันอยู่
ดมกิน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 
ตามหาทำไมวะดมกลิ่นเฮ้ยดมกลิ่นทำไมเฮ้ย
ได้กินผมแดงได้กินผมแดงได้กินผมแดง
อะไร ได้กลิ่นผมแดง
แกแอบมันเหรอแก
อุ้ยแกเป็นหมาเหรอวะเนี่ยได้กลิ่นผมแดงด้วย
แอบมันเหรอฮะฮะ
แอบมันเหรอไม่ฉันไม่ได้แอบ
ดูนี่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 นี่โชว์พลังก่อนโชว์พลังก่อนโชว์พลังก่อนนี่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 
อุ้ย กลิ่นเหมือนปีศาจน้ำแข็งด้วย
นี่นี่นี่
หรือว่าแกจะคือทหารเรือ
ใช่ใช่ทำไม
โอ้ยทหารเรืออีกแล้วโอ้กูตายอี้กแล้วแน่เลย
เฮ ย แกกลัวทหารเรือหรอ
ฉันไม่กลัวแกหรอกนะ ฉันจะสู้กับแกเอง
แสดงว่าอ้าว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 แกคือโจรสลัดสินะแกคือโจรสลัดสินะ
ไม่กลัวหรอก เฮ้อฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้ข้ามอนหยุด ใช่แล้วฉันคือนักลูกเรือของผมแดงแหละ
ฮะ
รู้ใช่แหละ
โอเค โอเค
ฉันจะสาสู้
ตายซะ
เข้ามาเฮีย
นี่หอกน้ำแข็งนี่
ตีไม่เข้าเลย
แน่ นี่แน่นี่แน่นี่
อุ้ยอุ้ยแกอุ้ยอุ้ย
นี่ต่อไปครับไอซอสนี่แน่ไอซอสไอซอสนี่
มาดิมาดิ อ่ะ ไอ้
นี่
อากูตายอ่ะ
โอ้กระจอกว่ะกระจอกว่ะโอ้กระจอกว่ะทุกคนกระจอกว่ะเนาะกระจอกว่ะเดี๋ยวรอมาเดี๋ยวผมดักค่ายเดี๋ยวทุกคนครับ
อย่าให้ฉันเจอแกอีกรอบนะไออาโอคิจิชื่อแกฮ่าฉันมากลับหมู่บ้านเดิมแล้วฉันเจอแกแล้วมาเอาทู
<laughs> เอ้ยมันมาแล้วทุกคน มันกลับมาแล้วว่ะ มันกลับมาแล้วเหรอมันกลับมาแล้วใช่ไหมได้เลย
ไป โอ้ย
ปิดแม่งเลยปิดแม่งเลย <laughs>
โอ้ยติดแข็งฉันแข็ง
ปิดแม่งเลยละกันอยู่ข้างล่างไปเว้ยนี่อ่ะ
ยังอะไรจะตายเหรอ
นี่ อยู่ข้างล่างไป
ยังจะตายเหรอ
<laughs> เฮ้ยทุกคนผลนี้ไม่โคตรเกลียร์เลยทุกคนครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวเอาแชงคูดมาเดี๋ยวมันจะฟ้องกันอีกไปดูกันดีกว่า <laughs> ฉันกลับมาแล้วกล
ว้ายไอ้แชงคูดแกไปไหนของแกวะ
ับมาแล้วเอ้ย
ฉันตายสองรอบแล้ว
เฮ้ยเขาโกรธแชงคูดทำไมวะกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ไอ้ทหารเรือ แชงคูดแกไปไหนมาแกพูดมา
ไปห้องน้ำมาทำไม
แกมีอะไรแก้ตัวไหม ไปห้องน้ำมาแกรู้ไหมว่าแกหายไปทุกครั้งที่ฉันแบบโดนพวกทหารเรือตักฉันต้องมาสู้แทนแกแล้วฉันตายฮะ
มีอะไร อ้าว ฉันผิดเหรอฉันเพิ่งมาเอง
ฉันนี่แหละใช่นายผิดนายออกจากหมู่บ้านไปเลย
เอ้ย
นายผิดตั้งแต่แรกแล้ว
ด่าแชงคูด
ไปไกลสุดไม่ต้องกลับมา
นี่ร้องไห้ร้องไห้
ฉันไม่เป็นแล้วลูกเรือนายน่ะ
ทำหน้าร้องไห้ได้นะได้นะ
แกจำไว้เลยนะว่าฉันจะสู้แก
เจอกัน ขอให้
ในอนาคตเก็บไว้
ฟ้าผ่าขอให้ฟ้าผ่าขอให้ฟ้าผ่าตาย
ได้นะแกยังขอฟ้าผ่าขอฟ้าผ่าเฮ้ยแกดูบรรยากาศแจ่มใสขนาดไหนจะมาฟ้าผ่าและเราอยู่ในทะเลทรายด้วยมันไม่ฝนตกง่ายๆหรอกโอ้ยไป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 ไหนก็ไปเลย
แล้วเจอกันไปแล้วเว้ยไปแล้วเฟ้ย
ไป
ได้เลยไล่แชงคูได้
ไว้ใจแน่ผมแดงฉันจะเป็นคนพาแกฉันไปอยู่ฝั่งทหารเรือ
ขอให้ฟ้าผ่าขอให้ก็อดเอเนลมาเจอกันไปแล้วเว้ย
เจอกัน
ตอนนี้ผมเป็นก็อดเอเนลทุกคนครับเทพเจ้าสายฟ้า
หลังจากที่ฉันไล่โค้ดไปก็อุ้ยฟ้าผ่าจริงด้วย
ฮ่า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 
ทำอะไรอ่ะเฮ้ยนี่มัน
นี่
กอดเอเนลเหรอ
ข้าคือ
โอ้โหแชงตื่น
เทพเจ้า
ฉันเลย
สายฟ้าข้าคือเทพเจ้าสายฟ้า
นายโดนใครจ้างมา ข้าคือเทพเจ้าสายฟ้าฉันรู้ฉันรู้จักแกฉันรู้จักใครจ้างแกมา
ข้ามา จัดการเองยังไงล่ะนี่นี่นี่ นี่ไม่มีไม่มีดูดูดู
ข้ามาจัด
นี่
การเองยังไงอ่ะ
นี่นี่นี่บับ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 โอ้ยบัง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 
ไม่เชื่อหรอก ไอ้แจ็คคุณมันจ้างแกมาใช่ไหม
โอ้ยกูอยู่ไหนเนี่ยนี่
เป็นถึงระดับพระเจ้าจะกลับมาสู้กับคนธรรมดาก็เหรอมาดิ
ดูนี่ดูนี่
มาดิ มาดิ
ดูดูนี่ซะ
โอ้ย โอ้ย
ดูนี่ซะดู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 
ดูนี่ซะ เฮ้ยพระเจ้าร่างทอง
ดูดูดู ดูดูดู
โอ้ย
นี่ นี่ไง
โอ้ คนในบ้านถูกฆ่าแล้ว
นี่ไง ข้ามาเพื่อ
ได้ฉันใน
ต่อยแก
แต่อนาคตฉันจะสู้แกเอง
นี่มาสายฟ้า
สายฟ้าแต่ทำอะไรยางไม่ได้ใช่กูไม่ใช่ยางกูเป็นงั้นแหละ
มา สายฟ้า
มาสายฟ้าแหละ
นี่ไง
กูตายเลยแตก
นี่ไงเกาะแตกดูนะโคตรโกงดูนะ
โห
warp teleport ฮึบ
บอกแตกเฮีย
ฮึบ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 
มา เราทู
ฮึบฮึบมัดสายฟ้าดูมาสายฟ้าใช้ก่อนใช้ก่อนใช้พลังต่อยไง
ไฟ มาดิ
โคตรแรงด้วยดู
มาเราที่
อี
ไฟ
มาสายฟ้านี่ไง
เย้
เขาดู
เราโฟ
นี่นี่นี่
ไฟ หนีไปไหนแกแหละตายแบบเจอได้แล้วนอกจากไอ้
นี่ จุก จุกจุก
อะไรชื่ออะไรวะไอ้เดียว
คอนเอเนลเอเนลดูจุก
หนีไปไหน
จุกจุก
มาดิมาดิมาดิกลัวแล้วสิกลัวสิ
นี่ มัดสายฟ้านี่ไง
อี กูตายแกกูไม่สู้แล้วกูยอมแพ้
กากกากจังนี่กากจังไปละไปละเบื่อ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 
กูแพ้ ไม่สู้แล้วกูแพ้ละ แกลองเอาผลปีศาจไหมฉันสิฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ไอ้เก
อะไรบนไรบนไรบนไร
เกคืออะไรวะ
บนไรบนไรไปแล้วเว้ยโอ้ยอุ้ยว้าวก็เร็วดูดิสายฟ้าผลปีศาจแม่งโคตรโกงเลยทุกคนโคตรโกงอ่ะ
โอ้ยมาโลไปเนี่ย พอแล้ว
มาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วแชงคู
ต้องการฉันหรือยังนี่เขียนไว้แล้วด้วยครับต้องการฉันหรือยังนี่
ใช่ฉันต้องการได้แชงคูฉันต้องการได้
เอาเฮ้ยเผื่อกดฟ้าผ่าเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีสวัสดี
ไม่ได้ออกมาเลยไม่ออกมาแล้วหมอ
พี่
แชงคู
กลัวกลัวเหรอกลัวเหรอนี่อุ้ย
ใช่ไหมคือทุกอย่างของฉันแชงคู
ทำไมบ้านไฟไหม้นี่ทุกคนเขียนก่อนทำไมบ้านไฟไหม้ทำไม
ไอ้ตอนไอเดียวมันทำลายอีกแล้วฉัน
บ้านเดียวอ่ะโอ
รู้
ต้องสาร
ใจที่ฉันรู้จักกันมาฉันแต่อะไรก็ไม่รู้
มีอะไรจะบอกความจริงแล้วฉันไม่ได้ผมแดงนะความจริงแล้วฉันไม่ได้ผมแดงนะ
อะไรวะ อะไรวะนายก็ผมแดงนี่แล้วก็อันนี้เอ็นแดงด้วย
ไม่ฉันไม่ได้ผมแดงดูนี่1 2 3ฉันเสื้อแดงต่างหากนี่เกี่ยวกันฉันเสื้อแดงต่างหากสตันอยู่ ฉันเสื้อแดงต่างหาก
มันแซมมี่เสื้อแดงนี่ไอ้แก่มาดิ
ฉัน ไม่ใช่แชงคูเสื้อแดงที่คือแซมมี่เสื้อแดงต่างหากไว้หนึ่งนะเดี๋ยวเปิดไมค์เดี๋ยวเปิดไมค์กันเคียสวัสดี
ตายตาย เมื่อไหร่กูว่าแล้วมาดิ
เคีย คุณลองตีผมดิ
โอ้โหแต่
เดี๋ยว คุณอะตีผมไม่ได้เว้ยเพราะว่าผมอะมีผมผลแสงกับผลสายฟ้าอยู่ในตัวเห็นปะเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
ดูนี่ดูนี่แกดูนี่สายฟ้านี่ไงเอาแล้วทุกคนครับเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะก็วันนี้เราจะมาแกล้งคุณเกียร์นี่นะครับผมก็หวังว่าทุกคนน่าชอบคลิปนี้นะเอ้ยแกไม่คุณตัวเหม็นหน้าขี้ขี้ขี้
คน ฉันไอ้นายฉันขี้ใส่ปากนาย
ไปแล้วทุกคนเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คนหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะในการทำคลิปแกล้งเคียร์ต่อไปข้างหน้าด้วยแล้วกันนะตอนนี้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
อุ้ย บ้า
เหี้ยฟังนะ
กินคน
เอ้ยนักกินขี้เลยเหี้ยเนี่ยแค่ฟังนะแข็งคูดขี้สลุผลสายฟ้าผลน้ำแข็งผลแสงผลทุกอย่างอ่ะคือผมเลยคนเดียว มัดสายฟ้านี่ไงเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย